เสาร์ค่ะ
เยลโล่ล้มนะล้มนะ เอาไปเลยไปเลย
สวัสดีค่ะ ทักทายเป็ด นั้นหมู น้องเล่นไหมล่ะครับ ป๊าพาเล่นแล้ว สวัสดีค่ะ ตรงนู้นแดดมันจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีวันหยุดวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็แม่เมย์อยู่ที่เวลาเวียนที่ วังน้ำเขียวนะคะ เมื่อเช้าไม่ค่อยมีแดด ตอนนี้แดดมาเลย แดดจ้าเลย
มามี
ครับ
ถ้าจะไลฟ์สดมาไลฟ์สดโตนี่
หืม
มาเริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลย
เหรอ
เอาลงลง
อันนั้นมันคืออะไรอ่ะป๊า อันนี้เราให้อาหารไปแล้วเนาะ แพะเบะเบะ เบะเบะ แดด เบะเบะ
หนูไม่มีอะไรให้มันแล้ว
อันนี้น้องเคนโดกับป๊าป๊านะคะ
ก็เหนื่อย
หืม
เหนื่อยนะ
เหนื่อยแล้ว แดดมาทักทายพอดี อันนี้เรียกว่าอะไรครับ แดดจ้า เดี๋ยวต้องพาไปดูกระต่ายนะ อืม นานะกับพี่ๆเข้าหอพักแล้วเหรอ
หมดแล้วอาหารอ่ะ
แดด
ยูโดต้องฝึกให้กล้าเล่น stick line
เออเขาเล่นอยู่
เขาไม่กล้าเล่น นั่นน่ะเขามาเสิร์ฟให้แล้ว
อ๋อ เป็น
เป็นไฟเป็นนักเก็ต
เฟรนช์ฟรายกับนักเก็ตที่นั่นไง เดี๋ยวน้องเข้าไปอันนั้น ของน้องใช่ไหมป๊าป๊า
ของเราเดี๋ยวน้องก็เดินไป
ของน้องใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือเดี๋ยวให้ตรงนั้น อ๋อเอาไปให้คุณพ่อได้เลยค่ะ
เป็นไฟมา
ขอบคุณค่ะ
กินน้ำไหมลูกเอาน้ำไหม
อันนี้ก็ห้องน้ำนะคะ สะดวกสบายมากๆค่ะ อ๋อ น้องจะเข้าไปนี่เหรอครับ โอเค เดี๋ยวแม่เปิดให้ อ่ะ นี่เขาต้องล็อกไว้ อ่ะ โอเค น่ารักมากเลย ไหนคะ จ๊ะเอ๋ <laughs> เออ ไม่อยู่ไหนเอ่ย <laughs> นี่ไงเขามาแอบอยู่นี่ ชึบ นี่จ๊ะเอ๋ <laughs> ไหน <laughs> อันนั้นตัวผู้กับตัวเมียเขาแยกกันไว้ครับ อืม ไหน อะไรเอ่ย อืม อันนี้เขาเคี้ยวหยุบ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  อืม สวัสดีค่ะ พี่ณัฐพลนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ส่งเลิฟๆมาให้นะคะ หืม จูจูเหรอ เคี้ยวยำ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  ไปน้องพอยังครับ <laughs> น่ารักมากเลย อ่ะน้องไปหากระต่ายไหม เออ เล่นจนหน้าดำหน้าแดงไหน อันนี้ให้มันอยู่นี่ปะเดี๋ยวเราไปที่อื่นกัน เคนโดปะ อ๋อคุณโจ้ใส่หรือคืนนี้หาถุงมือคุณหมอใส่ไลท์อ๋อค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แม่พาไปดูกระต่ายไปลูกปะ ไปไหนไปดูพี่เขาเหรอ อ๋อไก่กุ๊กกุ๊กกับไก่กุ๊กกุ๊ก นี่ไก่มาอยู่ข้างนอกนี่ลูก
ไก่ยุ้งเนาะครับ
ไก่อยู่ข้างนอกครับ เราให้อาหารไปแล้ว เอาน้ำมาให้ไก่แล้วลูกเยี่ยมครับ เด็กเลี้ยงไก่ ไหนเอาน้ำให้ไก่นะครับ ไหนไก่มีกี่ตัวนับให้มีฟังสิ ไม่นับ <laughs> กุ๊ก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  อ้าว น้อง เขาไม่ให้อาหารไก่ เดี๋ยวแม่พาไปดูกระต่ายก่อน อันนี้ Prairie Dog อันนี้จะเป็นกระต่ายนะคะ กระต่ายฮอลแลนด์ล็อบ เมื่อกี้เข้ามาให้อาหารไปแล้ว น่ารัก น่ารักไหมคะทุกคน <chuckles> หือว่าไงคะ <chuckles> คลิปนี้ก็ ขอลงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจมากๆนะคะ เจอกันคลิปใหม่นะคะ
เอาแรงไปแล้วเสื้อผ้าพี่ ไปอยู่น้ำแรง เออ น้ำอะไรเสื้อผ้า
<chuckles> น่ารักจังเลย
พอแล้ว
เจอกันคลิปใหม่นะคะทุกคน ขอบคุณมากๆค่ะ คลิปนี้บ๊ายบายก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ